ชัดไหม ชัดไหมนี่ ชัดบอยังล่ะ ชัดไหมครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินนะโอเคถ้างั้นชัดแล้วก็เริ่มมาเลยนะครับ โอ้มันดูพิบๆพับๆเนาะ เป็นยังไง มาแป๊บหนึ่งนะครับ เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือเรื่องของ กราฟของจำนวนเชิงซ้อนนะครับขอให้พวกเราตั้งใจ นะเริ่มเลย นะครับบันทึกวิดีโอแล้ว นะ เครื่องช้านิดนึงนะครับไม่นิดแหละเอาเรื่องอยู่นะครับสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ5/8นะครับเข้ามาอยู่ประมาณ12คนนะ12คนนี้น่าจะได้คะแนน เยอะอยู่วันนี้ถ้าตอบคำถามนะครับถ้าไม่ตอบก็ไม่ได้นะครับขอพวกเราตั้งใจ นะไม่ยากไม่ยากนะครับไปนะครับเริ่มเลยนะครับสำหรับเนื้อหาวันนี้ นะกราฟและค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนนะครับย้อนกลับไปก่อนนักเรียนครับจำนวนเชิงซ้อนคืออะไร จำนวนเชิงซ้อนคือตัวอะไรครับตัวภาษาอังกฤษนี่คือตัว z ใช่ไหม z เท่ากับ a บวก bi ครับนี่เขาเรียกว่าจำนวนเชิงซ้อน นะเรียก a ว่าเป็นส่วนจริง นะและเรียก b ว่าเป็นส่วนอะไรครับส่วนจินตภาพ เนี่ย จริงๆจำนวนเชิงซ้อนมันเขียนได้2แบบนะแบบที่1คือรูปทั่วไปก็คือ z เท่ากับ a บวก bi นะครับแบบที่2ก็คืออะไรครับเขียนเป็นคู่อันดับเนี่ยก็คือ a b แบบเนี้ยเนี่ยคือจำนวนเชิงซ้อนนะครับยกตัวอย่างเช่น z เท่า z <laughs> z เท่ากับ3บวก 2i นี่ก็เรียกว่าจำนวนเชิงซ้อนเรียก3ว่าเป็นส่วนจริงเรียกเลข2ที่อยู่ด้านหน้า i เนี่ยว่าส่วนจินตภาพ ถ้าเอามาเขียนเป็นคู่อันดับจะเขียนเป็นอะไรครับ3 2แค่นั้น นะครับนี่แหละคือจำนวนเชิงซ้อนอ้าวอีกสักตัวอย่างหนึ่งสมมติลบ2ลบ 7i อันนี้ก็เป็นจำนวนเชิงซ้อนเหมือนกันส่วนจริงก็คือลบ2ส่วนจินตภาพคือลบ7เอามาเขียนเป็น คู่อันดับก็ได้อะไรครับ ลบ2ลบ7แน่แค่นั้นเลย นะครับนี่แหละคือจำนวนเชิงซ้อนเขาเรียกตำแหน่งแรกข้างหน้าตรงนี้ว่าส่วนจริงเขาเรียกข้างหลังตรงนี้ว่าส่วนจินตภาพ โอเคไหมครับทีนี้พอเราเอาจำนวนเชิงซ้อนมาเขียนบนแกน x แกน y ก็สามารถเขียนได้เช่นเดียวกัน นั่นเองครับจำนวนเชิงซ้อนมันเขียนเป็นคู่อันดับได้ใช่ไหมล่ะงั้นเราก็เอาคู่อันดับที่เขียนได้เนี่ยมาพลอตลงบนกราฟแกน x และแกน y นะครับแนวตั้งเรียกแกน y แนวนอนเรียกแกน x นะครับเอายกตัวอย่างเช่นแบบนี้นั่นเองครับปั๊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 บ ลองดูนะครับ ตัวอย่างเช่นจำนวนเชิงซ้อน3บวก 2i เราจะเขียนเป็นจุดหรือว่าเขียนเป็นพิกัด x y ได้อะไรครับ คู่อันดับได้เลย3กับอะไร3กับ2ครับ นี่ไง3ก็คือตัวแทนของข้างหน้าตรงนี้ ส่วน2ก็คือตัวแทนของบวก2ที่อยู่ด้านหน้า i ตรงนี้3คือส่วนจริง2คือส่วนจินตภาพ เขียนเป็นคู่อันดับได้3 2เราก็เอาจุด32ตัวนี้นะครับ มาสร้างบนแกน x แกน y แล้วก็ลากเส้น จะกลายเป็นกราฟของจำนวนเชิงซ้อนทันทีนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้ไง3 2ใช่ไหมล่ะ หมายถึงอะไรครับเนี่ย3 2ตัวนี้หมายถึงแกน x มีค่าเป็น3แกน y มีค่าเป็น2อ้าวเราก็มาสร้างแกน x แกน y ขึ้นมานะครับ แกน x อยู่ตรงนี้ แกน y อยู่ตรงนี้ใช่ไหม x เป็นอะไรลูกเนี่ย x เป็น3 y เป็น2 x เป็น3นับไปแกน x 1 2 3อันนี้ x เป็น3นะครับ และ y เป็นอะไร y เป็น2แกน y นับขึ้นไป2 1 2 2อยู่นี่3 2อยู่ตรงนี้ครับตึ๊ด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 ไอจุดนี้แหละครับ ก็คือจุดของ3 2 x เป็น3 y เป็น2เป็นการวาดกราฟปกติธรรมดาใช่ไหมครับ ทีนี้ยังไม่เสร็จนะ พอเราได้จุด3 2แล้วยังไม่พอนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเราจะต้องวาดลูกศรครับ โดยเริ่มจากจุดตรงกลางตรงนี้จุด00เนี่ย จุดตรงกลางตรงนี้ลากขึ้นไปหาจุดที่เราวาดได้เป็นลูกศรอย่างนี้แหละครับ เขาเรียกว่ากราฟของจำนวนเชิงซ้อนก็คือจำนวน z เท่ากับ3บวก 2i นี่เลย แค่นั้นเลยครับ อันดับแรกทำไงครับ เอาจำนวนเชิงซ้อนมาเขียนเป็นคู่อันดับ อันนี้เขียนได้3 2ข้างหน้าเป็นแกน x ข้างหลังเป็นแกน y ใช่ไหมล่ะ เราก็แกน x มา3หน่อยแกน x 3 3อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ แกน y 2 2อยู่ไหนอยู่ตรงนี้ อ่ะ เราก็พอดจุดเลย x 3 y 2อยู่ตรงนี้ปึ๊ด แล้วก็ลากจากตรงกลางขึ้นไปหาจุดที่เราสร้างได้ ตรงนี้แหละครับ เรียกว่าการสร้างกราฟคือการวาดลูกศรไปหาจุดที่เราพอดแค่นั้นเลย ง่ายๆนะครับ เอาทีนี้ลองถามเอาตอบเอาคะแนนนะ ลองตอบเอาคะแนน ลองตอบเอาคะแนนนะครับ ลองดูลองดูนะ ลองดูนะครับสมมติกูถามนะ สมมติกูถาม z เท่ากับลบ2มันนะ z เท่ากับลบ2บวก 5i เขียนเป็นพิกัดได้เท่าไหร่ครับ เขียนเป็นคู่อันดับได้อะไรลูก อะไรกับอะไร อะไรกับอะไร ใครตอบบวก1คะแนน เร็วลบ2บวก 5i ครับ เขียนเป็นพิกัดได้เท่าไหร่ ตรงนี้เป็นอะไร ตรงนี้เป็นอะไร เปิดไม่ตอบแม่ ไม่ได้ยินเสียงเลย
ครูครับภาพมันไม่ชัด
ภาพไม่ชัดเหรอ เห็นป่ะ เห็นป่ะ ภาพไม่ชัดเดี๋ยวกูซูมให้ดู เห็นไหมนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่อ่ะ z เท่ากับลบ2บวก 5i เขียนเป็นคู่อันดับได้อะไรครับ2ตรงนี้เรียกอะไรบ้าง
สองกับห้าหรือเปล่า
2กับ5อย่าลืม2หน้า2มีอะไรลูกต้องเอาเครื่องหมายมาด้วย
-2
นั่นแหละลบ2กับ5ใครตอบลูกเมื่อกี้ผู้หญิงเนี่ย
สุพิชชา
ปรบมือสิครับต้องอย่างนี้นะสุพิชา ไม่ได้ยาก เห็นไหมครับลบ2 5มาจากไหนลบ2คือส่วนจริงครับตัวแรกคือตัวที่มันไม่มี i เอาเครื่องหมายมาด้วยส่วนตัวข้างหลังคืออะไรครับคือ5 5ก็คือตัวเลขที่มันอยู่กับ i แต่บวก5กับ5อันเดียวกันเขาไม่เอาบวกมาโอเคไหมครับแค่นั้นเอาลองอีกลองอีก อ้าวลบ4ลบ 8i เขียนเป็นคู่อันดับได้อะไรครับ ง่ายๆเลยนี่
-4กับ-8ครับ
ลบ4กับลบ8ใครตอบครับผู้ชาย
ธีรเดชครับ
มันต้องงั้นนะครับนนนี่นนนี่นะธีระเดชนะครับแก้ว โอเคไหมครับ ถ้าเรียนมองไม่ชัดให้นักเรียนกดสี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ยขยายหน้าจอให้มันเต็มซูมเข้าไปดูได้ขยายหน้าจอที่จอโทรศัพท์เราได้ นะครับเอาลองดูอีกสักหน่อยนึง อ่ะลบ 3i นั่นเองครับลบ 3i จะเขียนเป็นคู่อันดับได้อะไรครับไหนใครตอบได้
ได้0กับ-3ครับ
มันต้องอย่างนั้นนนถูกต้อง0กับลบ3นะครับบวกอีกทำไมถึงตอบ0กับลบ3อ้าวทำไมข้างหน้าเป็น0ล่ะ
เพราะว่าไม่ได้เขียนค่าไว้ครับก็เลยเป็นศูนย์
ถูกต้อง ถูกต้องครับเก่งมากก็ไม่ได้เขียนค่าไว้จริงๆมันต้องมีตัวเลขอีกตัวหนึ่งใช่ไหมที่เป็นส่วนจริงแต่มันไม่มีค่าก็เลยเป็น0ถูกต้องทำนองเดียวกัน ถ้า z เท่ากับ5ล่ะครับ เขียนเป็นคู่อันดับได้เท่าไหร่ คล้ายกันกับข้อนี้เลย
5กับ0
5กับ0เพราะอะไรครับ5คือส่วนจริงมีแต่ส่วนจินตภาพเป็นตัว i มีไหม i ไม่มี ไม่มีแสดงว่ามันเป็น0ถูกต้องแค่นั้นแหละครับเราก็เอาจุดพวกนี้ไปพอตบนกราฟ แล้วก็ลากจากจุดตรงกลางขึ้นไปหาจุดที่เราพอตได้แค่นั้นแหละนี่แหละครับเรียกว่ากราฟของจำนวนเชิงซ้อน นะครับชิวๆนะอ่ะลองไปดูตัวอย่างถัดไปจะเข้าใจมากขึ้นห้อง8ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับบอกเลย นะถ้าตั้งใจมันทำได้อยู่แล้วนะครับอยู่ที่เราแล้วล่ะว่าเราตั้งใจไหม นะครับ สู้ต่อไปให้ใครมาว่าให้เราได้นะครับอ้าวลองดูครูมีอยู่จำนวนเชิงซ้อนอยู่กี่จำนวนเนี่ย1 2 3 4 5โอ้6ตัวครับนักเรียนครับครูมีจำนวนเชิงซ้อนอยู่6ตัวเอาช่วยกันเอาตัวที่1เขียนเป็นคู่อันดับได้อะไรลูกลบ3เฉยๆนี่เขียนเป็นอะไรครับลบ3อะไรลบ3 0ลบ3 0นะอันนี้ 2i ถ้า 2i เขียนได้อะไรครับ 2i เขียนได้อะไร
0 2 i
0กับ2เฉยๆ i ไม่ต้องเอามานะ เอามาในตัวเลข นะครับจะได้0 2ต่อไป4บวก 3i อันนี้ง่ายเลย4อะไร4 3
3ครับ
4ลบ i 4ลบ i ได้อะไร4ลบอะไรลูก4ลบ1 เอา
สี่ลบ ลบหนึ่ง
ดีมากดีมากนะครับต่อไป ลบ2 3สุดท้าย ลบ1ลบ3พอเราได้พิกัดเหล่านี้แล้วทำยังไงต่อเอาพิกัดพวกนี้นะครับมาจุดลงบนกราฟเห็นไหมเนี่ยอันดับแรกอ่ะลบ3 0ใช่ไหมลบ3 0 x เป็นลบ3 y เป็น0คือจุดนี้ครับเนี่ยลบ3 0ต่อไป0 2 x เป็น0 y เป็น2อยู่นี่ครับ0 2นะต่อไป4 3 x เป็น3 y เป็น4อยู่นี่ครับ4ลบ1 x เป็น4 y เป็นลบ1อยู่นี่ครับ อะไรอีก x เป็นลบ2 y เป็น3อยู่นี่ครับ x เป็นลบ1 y เป็นลบ3อยู่นี่ครับ มาพลอตให้เต็มกราฟเสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายทำไงนะลากจากอะไรครับลากจากจุด00เนี่ยไปหาแต่ละจุด นี่เรียกว่ากราฟ1อัน อันนี้เรียกว่ากราฟ2อันนี่เรียกว่ากราฟ อันนี้ก็เรียกว่ากราฟ อันนี้ก็เรียกว่ากราฟเห็นไหม กราฟคือการลากเส้นโอ้ยลากไม่ตรงเลยอาจารย์ลากอะไรนะครับ ดึงขึ้นไปโอ้ยไม่ตรงเว้ย อย่าทำแบบครูนะครับตัวอย่างที่ไม่ดีด้วยนี่ ต้องลากให้ตรงนะครับแบบนี้ไม่เอา โอเคไหมขั้นตอนสุดท้ายคือการลากจากตรงกลาง00เนี่ยไปหาจุดที่เราพอดได้กราฟที่สมบูรณ์จะเป็นแบบนี้ครับเห็นไหม แค่นั้นเลย ถ้าเรารู้ว่า จำนวนเชิงซ้อนตรงนี้คือจุดอะไร นะครับเราหาแกน x แกน y ได้ถูกต้องพอจุดได้ถูกต้องลากเส้นไปจบแล้วง่ายมากเลยนะครับไปลองฝึกดูไม่ยากนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูอีกเรื่องสุดท้ายก่อนที่จะจบไปง่ายๆวันนี้นิดเดียว นะครับเราหมดที่ครึ่งนะ 10:30 ใช่ไหมถ้าเราตั้งใจมันจะง่าย ลองดูสไลด์สุดท้ายในวันนี้นะครับบอกจำไว้หน่อย นะค่าสัมบูรณ์นะครับหรือ absolute เนี่ยค่าสัมบูรณ์คือสัญลักษณ์เนี่ยจำได้ไหมเนี่ยนะครับไอมีตัวเลขข้างในยึกยือยึกยือแล้วก็มีสัญลักษณ์เส้นตรงสองเส้น นะครับเขาเรียกว่าค่าสัมบูรณ์หรือในเรื่องของจำนวนเชิงซ้อนเขาเรียกว่าโมดูลัส คำว่าโมดูลัสมันก็คือการหาขนาดนะครับ การหาขนาดหรือระยะทาง จาก จุด00ไปยังจุด x y ที่เราหาได้ ค่าสัมบูรณ์คืออะไรรู้ไหมก็คือขนาดของจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยครับนักเรียน สมมุติค่าสัมบูรณ์ของเจ้านี่หมายถึงอะไรครับขนาดตั้งแต่จุด00มาถึงจุดเนี้ยมันขนาดเท่าไหร่ นั่นแหละครับคือ ค่าสัมบูรณ์ คือระยะทางหรือขนาดจากจุด00ไปหาจุดที่เราต้องการขนาดเท่าไหร่หายังไงเรามาดูกัน นะครับ นี่ มาดูกัน นะครับ มองไม่เห็นซูมเอานะนี่นะครับ ถ้าจำนวนเชิงซ้อนกำหนดมาให้แบบนี้ครับ z เท่ากับ a บวก bi ใช่ไหมล่ะนี่คือจำนวนเชิงซ้อน a คือส่วนจริง b คือส่วนจินตภาพคำว่า absolute ของ z นักเรียน absolute ของ z หรือ absolute หรือค่าสมบูรณ์ของมันเนี่ยหาได้จากอะไรรู้ไหม เนี่ย absolute ของ z ก็คือ absolute ของ a บวก bi ใช่ไหมล่ะ หาได้จากอะไรครับ หาได้จากเอา a เนี่ยนะมายกกำลังสองบวกกับเอา b เนี่ยนะมายกกำลังสองแล้วถอด root ครับจำสูตรนี้เอาไว้ให้ดี นะครับ จำสูตรนี้เอาไว้ให้ดี เนี่ยดอกจันไว้ให้เลยนะเนี่ยจำไว้นะ absolute หรือค่าสมบูรณ์คือการหาขนาดเอามาจากไหนลูกเอามาจากส่วนจริงเนี่ยยกกำลังสองบวกส่วนจินตภาพยกกำลังสองถอดรูท แค่นั้น ยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้นักเรียนเอาลองดูข้อที่1เลยนะครับค่าสมบูรณ์หรือ absolute ของ z เนี่ย ก็คือ absolute ของ3บวก 2i เนี่ยเห็นไหมเนี่ย absolute ของ3บวก 2i เท่ากับเท่าไหร่ครับเอาอะไรมายกกำลังสองบวกกันนะ3ยกกำลังสองบวกอะไรอีกครับ เลขอะไรเนี่ยเลข2บวก2ยกกำลังสองแล้วทำไงต่อถอดรูท แค่นั้นอ้าวหาคำตอบออกมาทีนี้3กำลังสองคือ3คูณ3เป็น9 2กำลังสอง2คูณ2เป็น4ครับ รูทใส่รูทจะลืมรูทได้เนี่ย9บวก4เป็น13ใช่ไหม ใส่รูทอ่ะรูท13ถอดไม่ได้งั้นข้อนี้ก็ตอบรูท13แค่นั้นเอง นะครับแค่นั้นเองนี่แหละครับคือการหาค่า absolute หรือหาขนาดหรือค่าสมบูรณ์ของมัน เอาส่วนจริงมายกกำลังสองบวกส่วนจินตภาพยกกำลังสองถอดรูทถอดรูทได้ก็ถอดถอดไม่ได้ก็ทิ้งเอาไว้ นะครับอ้าวข้อที่2ค่าสมบูรณ์ของลบ 3i ลบ 3i นักเรียนดูดีๆนะ absolute ลบ 3i มันจะได้เท่าไหร่จริงๆแล้วเนี่ยมันขาดเลขอะไรไปลูกมันต้องมีเลขอะไรอีกตัวหนึ่งถึงจะครบองค์ประกอบเนี่ย
เลขข้างหน้าครับ
ข้างหน้าคือเลขอะไรลูกถ้าเป็นเลข0เนี่ย จริงๆมันคือ0ลบ 3i ถูกไหมครับถ้างั้นเวลาที่เราเอามาหาเราต้องเอาอะไรยกกำลังสองแล้วบวกกันเนี่ย0กำลังสองบวกด้วยอะไรครับบวกด้วยส่วนจินตภาพคือลบอะไรเนี่ยลบ3เนาะเอาลบ 3กำลังสองแล้วถอดอะไรอย่าลืมใส่อะไรใส่รูท
ลบสาม
อย่าลืมใส่รูทนะ หาคำตอบออกมา0กำลังสองได้0งั้นเราไม่เขียนใช่ไหมลบ3กำลังสองได้อะไรลูกลบ3กำลังสอง
ลบเก้าครับ
เฮ้ยเป็นบวกนะทีนี้จำให้ดีนะถ้าเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่กำลังสองกำลังสี่กำลังหกกำลังแปดกำลัง10คำตอบจะต้องออกมาเป็นอะไรเสมอลูก เป็นบวกเสมอ
บวก
งั้นลบ3กำลังสองก็เลยกลายเป็นบวก9โอเคไหมมันก็เลยกลายเป็นรูท9ครับเพราะว่า0กำลังสองได้0 0บวก9ได้9ถูกไหมรูท9ถอดได้ไหมล่ะ รูท9ถอดได้เหลือ3โอ้แสดงว่าค่าสมบูรณ์ของไอ้ลบ 3i ก็คือ3 วิธีการหาแบบนี้ โอเคไหมครับทำนองเดียวกันเอาลองดูซิข้างล่างเนี่ยค่าสัมบูรณ์ของลบ4 f ลบ4จริงๆแล้วมันคือลบ4บวกอะไรนะ มันคือลบ4บวก 0i ใช่ไหมลูกเพราะว่ามันต้องมีส่วนจริงและส่วนจินตภาพถูกต้องดีมากดังนั้นแล้วเอาไปยกกำลังซะทั้งสองอันแล้วบวกกันอ้าวข้างหน้าคือลบ4ก็เอาลบ4ไปยกกำลัง2สังเกตดูนะลบเนี่ยครูใส่วงเล็บด้วย นะครับถ้าเป็นลบต้องใส่วงเล็บแล้วค่อยยกกำลังนะลูกจะได้ไม่ผิด บวกด้วย0กำลัง2ทั้งหมดนี้ถอดรูทใช่ไหมครับหาคำตอบออกมาเอาตอบสิลบ4กำลัง2ได้เท่าไหร่
16ครับ
ตอบ16ครับไม่ตอบลบนะเพราะอะไรครับเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่ ไอ้เลขยกกำลังมันเป็นเลขคู่ดังนั้นแล้วเวลาตอบต้องตอบเป็นบวกเสมออ้าวตอบ16ถอดรูทได้ไหมล่ะรูท16ถอดรูทได้ไหม
8ครับ
ได้เท่าไหร่ครับ
8
แน่ใจ รูท16คืออะไรยกกำลัง2ได้16นะไม่ใช่อะไรคูณ2ได้16นะ ต้องตอบว่า4ครับถูกต้องต้องตอบ4เพราะอะไรครับเพราะ4คูณ4เป็น16นี่คือความหมายของมัน เนี่ยอะไรยกกำลัง2ได้16นะไม่ใช่อะไรคูณ2ได้16อย่าเข้าใจผิดนะครับเดี๋ยวจะตอบผิดกันต้องตอบ4นะเพราะว่า4ยกกำลัง2เป็น16นะครับตัวอย่างสุดท้ายจะซับซ้อนนิดหนึ่งนะเรา ลองดู อย่างสุดท้าย ไม่เป็นเศษส่วนใช่ไหม ลองดูนะครับก็เหมือนเดิมแหละไม่มีอะไรยากเศษส่วนกับรูทก็เป็นจำนวนจำนวนหนึ่งทำแบบเดิมเลยครับแบบเดียวกันทำไงล่ะ มันก็คือ absolute 1ส่วน2ลบรูท3ส่วน2 i ฮะ นะครับก็ทำไงต่อเอามายกกำลังสองแล้วบวกกันเหมือนปกติธรรมดา นะครับใส่เลย ยังไงล่ะ1ส่วน2ยกกำลัง2นะครับบวกด้วยอะไรลูกลบรูท3ส่วน2ยกกำลัง2ถอดอะไรครับ ถอดรูท นะยกกำลังสิ1ส่วน2ยกกำลัง2ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ครับ
1
1อะไร1ส่วน2ยกกำลัง2หมายถึงอะไรลูกอ้าว มันหมายถึง1ส่วน2คูณกัน 2 ตัวถูกต้องคือ1ส่วน4เยี่ยม
ส่วนสี่
นะครับมันคือ1ส่วน4ใช่ไหม แล้วก็บวกกับอะไรครับบวกกับลบรูท3ส่วน2แต่ว่ายกกำลัง2มันต้องออกมาเป็นบวกอยู่แล้วใช่ไหมอ้าวรูท3ส่วน2ยกกำลัง2ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ครับ
รูทเก้า
รูท9ส่วน4ถูกต้องเดี๋ยวนะไปที่อัน รูท3ส่วน2ได้รูท9ส่วน4ใช่ไหมรูท9ส่วน4มันถอดรูทได้ไหมล่ะนนท์ข้างบน
ถอดได้ครับ
ถอดได้เหลืออะไรครับ
เหลือสามครับ
3ส่วน4ถูกต้องหรือวิธีลัดคือแบบนี้นักเรียนครับนักเรียนเห็นไหมรูท3คูณรูท3จะตอบอะไรทันที ตอบ3ครับ รูท2คูณรูท2ก็ได้2รูท5คูณรูท5ก็ได้5รูทอะไรก็ตามแต่คูณกัน2ตัวจะได้ตัวนั้น โอเคไหมยกตัวอย่างเช่น รูทหัวใจ คูณรูทหัวใจตอบอะไรทันที ตอบหัวใจครับเพราะมันตัวเดียวกัน
รูทหัวใจ
รูทหัวใจคูณรูทหัวใจตอบหัวใจเลยนะอันเดียวกันเนี่ยรูท3คูณรูท3ก็ได้3ใช่ป่ะรูท4คูณรูท4ก็ได้4รูท9คูณรูท9ก็ได้9รูท15คูณรูท15ก็ได้15นะครับดังนั้นเราพอเจออย่างนี้ตัวเดียวกันคูณกันตอบตัวเดียวกันได้เลยไม่ต้องใส่รูท รูทหายไปได้เลยรูท3คูณรูท3ก็ได้3นะครับดังนั้นแล้วตรงนี้จึงได้3ส่วน4แบบที่มันเป็นบวกด้วยเพราะยกกำลังเลขคู่ ใส่รูท ทำต่อลูกเศษส่วนบวกลบกันได้ไหมเนี่ย ส่วนเท่ากันและบวกกันได้ได้เท่าไหร่ครับเนี่ย4ส่วนอะไร4ส่วน 4
สี่ส่วน
4ส่วน4เศษส่วนเนี่ยเวลาบวกลบกันตัวส่วนตัวเดียวกันไม่ต้องบวกกันเอาตัวข้างบนบวกกันได้เลยใช้ส่วนร่วมกันได้ นะครับ4ส่วน4มีค่าเท่าไหร่ มีค่าเป็น1นะแต่ทอนได้4 1 4 4 1 4ก็คือรูท1รูท1ก็เลยมีค่าเป็น1ตัวนี้ไม่เห็นรูท1จึงมีค่าเท่ากับ1ครับดังนั้นเราข้อนี้ตอบ1แบบสวยๆนะครับ ไปฝึกนะคนไหนที่ยังบวกลบเศษส่วนไม่คล่องยกกำลังเศษส่วนไม่คล่องตอนรูทไม่คล่องไปฝึกนะครับเพราะมันสำคัญมาก ต่อไปจะได้ใช้ในการทำข้อสอบเข้ามหาลัยอย่าทิ้งนะครับเรื่องพวกนี้ อย่าทิ้งอย่าทิ้ง นะขอให้พวกเราตั้งใจสงสัยตรงไหนก็ถามครูมาได้ไม่มีปัญหา นะครับเป็นเรื่องง่ายๆไม่ยาก นะครับโอ้จะจ้าเลยเหลือเวลาตั้ง15นาที นะครับเหลือเวลาตั้ง15นาทีเอา สรุป รวบยอดอีกครั้งหนึ่ง นะครับกราฟของจำนวนเชิงซ้อนและค่าสัมบูรณ์ จำนวนเชิงซ้อนเนี่ยนะครับมันจะเขียนได้2ส่วนคือส่วนจริงกับส่วนจินตภาพใช่ไหมล่ะตัวข้างหน้าเรียกว่าส่วนจริง ตัวข้างหลังเรียกส่วนจินตภาพหรือถ้าเขียนเป็นแกนก็คือแกน x กับแกน y นี่แหละ นะครับเขียนได้เป็นแกน x กับแกน y ใช่ไหมค่าแรกคือแกน x ค่าหลังคือแกน y นะครับส่วนจริงคือแกน x ส่วน จินตภาพคือแกน y นะครับ แล้วก็เอา x y เนี่ยมาจุดเป็นกราฟแล้วก็ลากเส้น จบนั่นคือการวาดกราฟ นะครับและทีนี้การหาขนาดของมัน หาได้จากอะไรครับการหาขนาดหรือการหา absolute ก็คือเอา a เนี่ยมายกกำลังสองมาบวกกับ b ยกกำลังสองและถอดรูท ค่าที่ได้เรียกว่าค่าสัมบูรณ์ โอเคไหมครับง่ายๆแค่นั้นแหละนะอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วย นะครับดังนั้นแล้วครูฝากแบบฝึกหัดให้นักเรียนลองทำดูก็แล้วกัน นะครับไม่ได้ยากเลย นะไม่ได้ยากเลยไม่ได้ยากเลย นะครับ เอางี้ดีกว่า ข้อที่1เนี่ยครูไม่ให้ทำหรอกครับ นักเรียนทำได้ นะครับไม่ให้ทำข้อที่1นะลูกนะตัดทิ้งไปครูให้ทำข้อ2ใหญ่และข้อ6ใหญ่นะลูก ข้อ2ใหญ่ทำยังไง จงเขียนจำนวนเชิงซ้อนที่แสดงด้วยจุด A B C D E F นะครับในระนาบเชิงซ้อนดังรูปนี้ วิธีการคืออะไรครับนักเรียนก็มาดูจุด A เนี่ยจุด A มันคือพิกัดเท่าไหร่ในใครตอบได้ลูก จุด A คือพิกัดเท่าไหร่ เอาแกน x ก่อนแล้วค่อยแกน y x ตรงกับเท่าไหร่ y ตรงกับเท่าไหร่ พิกัดเท่าไหร่เนี่ย
สาม
3อะไร y เป็นเท่าไหร่ลูก
สาม
3อะไรเนี่ย
วายเป็นหนึ่ง
แค่นั้นเองถูกต้อง นั่นแหละครับ จบแล้วนี่แหละคือ3 1นะครับแกน x เป็น3แกน y เป็น1จบแล้ว ง่ายๆแค่นั้นแหละแค่เขียนแค่นี้พอ นะครับวาดรูปมาแล้วก็เขียนแค่นี้เอาจุด B ลองจุด B สิจุด B เป็นเท่าไหร่ลองดู x เป็นเท่าไหร่ y เป็นเท่าไหร่ลูก ไล่ไปทีละแกน x มีไหมเนี่ย x มีไหมเนี่ย
X x ไม่มี
x ไม่มีเป็นอะไร
ศูนย์
y เท่าไหร่
วายเป็นสาม
1 2 3 y เป็นอะไรเนี่ยตรงแกนพอดีเลย
สองครับ
y เป็น2แค่นั้น นะครับแค่นี้แหละแล้วก็พอตแล้วก็ว่าไปทั้งครบ ทุกจุด A ถึง F นะครับก็วาดรูปมานะแล้วก็พอตจุดไปเขียนจุดวงเล็บไปแบบนี้ให้ครบทุกข้อนะครับ แค่นั้นเอง นะวาดแค่กราฟเดียวเนี่ยแกนเดียววาดจุดลงไปแล้วก็วงเล็บข้างหลังพอถ้าเรามาเขียนเป็นจำนวนเชิงซ้อนจะได้อะไรลูก อันนี้ z เท่ากับ 2i อันนี้จะเป็น z เท่ากับอะไร3บวก i ใช่ไหมถ้ามาเขียนเขียนแบบนี้นะลูกนะ2อันแบบนี้นะ ถ้าแบบนี้เป็นอะไรลูก d เป็นอะไร d x เป็น2 y เป็นลบ2เขียนเป็นค่า z ได้อะไร2ลบ 2i อย่างเนี้ย นะครับทำให้มันครบ a ถึง f เลย นะครับเขียน2อันนะลูกนะเขียนหลังจุดตัวนี้2อันนะเขียนเป็นพิกัดด้วยแล้วก็เขียนเป็น z ด้วย แค่นั้นเอง นะครับลองดูและข้อ6ครับข้อ6มี6ข้อง่ายๆหาค่าสัมบูรณ์หายังไงค่าสัมบูรณ์ a กำลัง2บวก b กำลัง2ถอดอะไรครับถอดรูท ก็ไม่ยากหรอกอันนี้เท่าไหร่เนี่ยถ้าเขียนเป็นค่าสัมบูรณ์ก็ f 4i ใช่ไหม f 4i เวลาหาก็อะไรครับ x เป็น0ใช่ไหมข้างหน้ามันเป็น0ใช่ไหมต่อมาจะเป็น4 0กำลัง2บวก4กำลัง2ถอดรูทเนี่ยได้เท่าไหร่ก็ว่ากันไป แบบตัวอย่างที่สอนไปเมื่อกี้ง่ายๆนะครับไม่ยากเลย นะมีให้แค่นี้ครับการบ้านครับข้อ2ใหญ่ข้อ6ใหญ่ข้อ6ใหญ่ทำทุกข้อเลยได้เนี่ยไม่ยากหรอกครับง่ายๆ ครูไม่ให้ส่งพรุ่งนี้นะ ครูจะให้ส่งวันพุธ ชิวๆนะครับ ส่งวันพุธรุ่นแรกแจกแถมเลยไม่ทำไม่รู้จะว่าไงแล้วง่ายมาก นะครับส่งวันพุธก่อน4 ทุ่ม โอเคไหมที่เก่าเวลาเดิมในอัลบั้มของใครของเรา นะครับก่อน4 ทุ่มนะ แค่นี้ครับวันนี้ง่ายไหมชิวๆเลย นะครับมีเนื้อหาแค่นี้เอาปล่อยก่อนด้วยเหลือเวลาตั้ง10 กว่านาทีก็ไปพักผ่อนไปเตรียมตัวทำการบ้าน นะครับงานไหนที่ค้างก็รีบไปเคลียร์ซะ เพื่อตัวเอง นะครับทีนี้ทุกคนฟังนะ หลังจากครูวางปุ๊บให้นักเรียนไปรายงานตัวในกลุ่มไลน์ เหมือนเดิมเลยวางสายปุ๊บไปรายงานในกลุ่มไลน์นะครับครูจะยึดในกลุ่มไลน์เป็นหลักคนไหนที่เข้าคอแต่ไม่พิมพ์ชื่อรายงานตัวหมายความว่านักเรียนเข้าคอแต่ไม่ฟังครูไม่เช็คให้ นะครับคนไหนที่ฟังอยู่แสดงว่าคนนั้นจะไปรายงานตัวในกลุ่มไลน์นะครับโอเคถ้าอย่างนั้นวันนี้มีอะไรสงสัยไหม เนื้อหามีแค่นี้ วันนี้ คนที่ได้คะแนนไปมี2คนนะครับมีสุพิชชากับธีรเดช นะมีอะไรสงสัยไหมครับวันนี้
ทำไมครูเท่จังครับ
เท่ไหมครับโอ้แน่นอนอยู่แล้วครับมันเท่ทุกวันอยู่แล้วครับ เนี่ยอยู่แล้วล่ะครับครูชินนะกับคำนี้คำว่าเหล่ท่อคำว่าหล่อเท่ชินนะ ก็ไปตั้งใจนะครับรีบทำภาระงานส่งให้เรียบร้อยทุกวิชานั่นแหละนะครับสั่งวันนี้ทำวันนี้เลยไปรายงานตัวในไลน์ลูกธีรวัฒน์ ในไลน์ Google Meet ไม่เอา ไปเอาในไลน์รอบนี้นะครับพิมพ์ในไลน์กลุ่มเลยดีมากเนี่ยตามสุพิชาเลยคนไหนฟังคนนั้นจะรายงานตัวนะครับคนไหนไม่ฟังจุ๊ๆไว้นะไม่ต้องไปบอกเขา นะครับ ถ้าอย่างนั้นชั่วโมงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เอาไว้แค่นี้นะเจอกันอีกทีชั่วโมงหน้า นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน
สวัสดี
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับคนไหนยังไม่แก้ศูนย์รีบไปแก้ครูนะครูรออยู่
ครับ
นะครับ คนไหนยังไม่แก้รีบแก้ซะจะได้ผ่าน ไปเจอกันนะครับแยกย้ายแยกย้าย